สวัสดีครับ ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับผม วันนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นๆครับนะครับ ให้ลูกน้องมาช่วยกันรดน้ำครับก่อนจะไปขี่รถเล่นครับ นะครับ อันนี้ผมรดเสร็จละนะครับรดเสร็จละนะครับฝีมือยายปลุกนะครับ ยายเป็นคนคุมน้ำครับผมนะครับ ยายเป็นผู้คุมนะครับนะครับ
เอาหัวจะมาถือไหมครับ
นะครับ ฝั่งโน้นผมไปไม่ได้ครับต้องให้หลานไปช่วยรดนะครับ <laughs> รดไม่ทั่วสักทีครับ อยากจะไปเล่นครับ ที่ตังนี่ขอครับ อยากกินอะไรขอนายอย่างเดียวครับนะครับ
หัวไปไหมฮะ หัวทางไปเชื่อมต้นหนกม่วง
เนี่ยฟาร์มเล็กๆครับผม อันนี้ก็ปลูกหญ้าไปครับ เดี๋ยวให้หลาน รดน้ำให้นะครับ ปลูกหญ้าเพิ่มเติมนะครับผม ฝั่งนู้นก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลครับ แบ่งให้ พี่น้องทีมงาน เอาไปปลูกด้วยนะครับผมใครมาซื้อหนูพันธุ์หนูก็ แบ่งๆกันนะครับ <laughs> เอาไปปลูกให้หนูกินครับ ช่วยลดต้นทุนเนาะ ช่วยประหยัดได้นะครับ ฟาร์มเล็กๆครับผมครับ ผมไม่ได้เลี้ยงคนเดียวนะครับผมก็มีทีมงาน ผมก็มีสาขานะครับ ผมมี สาขาทั้งในประเทศและในประเทศ ต่างประเทศรวมกันก็9สาขานะครับ มีคนอยาก ขอเป็นสาขาเพิ่มแต่ว่าผมเอาแค่นี้นะครับเอาแค่9สาขาพอนะครับ ว่าผมไม่เน้นอะไรมากมายผมเน้นคุณภาพนะครับนะ ก็คือเน้นคุณภาพนะครับ
ไปแถวหัว
ผมมีสาขาแต่ละสาขานี่ไม่พอขายกันนะครับไม่มีส่งให้ผมนะครับ <laughs> นะครับ
เนี่ย เอาหัวใต้ต้นของพี่กันนะ
มีทั้งภาคอีสานมีทั้ง ภาคเหนือนะครับ สาขานะครับ ฝั่งลาวก็มีนะครับผมไปเปิดไว้นะครับ มีหนูเนื้อเท่าไหร่ เมื่อก่อนผมก็ส่งไปหลักร้อยกว่ากิโลนะครับทั้งพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ส่งไปทำหนูไม่มีครับ <laughs> หนูหมดหายากมากครับหนูเนื้อนะครับ น้องเขาก็บอกว่าอยากได้หนูเนื้อไป ขายทางนู้นบ้าง พอมีไหมผมบอกในภาคเหนือที่การรับซื้อ คนที่ว่าหลัก100 กิโลขึ้นนี่ไม่มีเลยนะครับ ส่วนมากที่มองมาก็ ที่ไปส่งภาคอีสานก็เอาจากภาคกลางไปส่งนะครับ ภาคเหนือนี่คนไม่ค่อยนิยมแล้วก็ คนยังเลี้ยงน้อยอยู่นะครับนะ
เอาหัวจะมาถือบักพริกแน่
ผมก็ยังกำลังสร้างทีมงานในเชียงรายแล้วก็พื้นที่ จังหวัดใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าวันหน้ามีถ้า เลี้ยงแล้วก็เอามาขายให้ผมได้เลยนะครับผม หรือว่าจะขายเองก็ได้นะครับผมถ้าขายไม่ได้ก็ผมยินดีเป็นจุดรับซื้อให้นะครับผมนะครับผม
เขาบอกเจ้า
นะฮะ ก็ขอบคุณที่ท่านที่ติดตามฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายนะครับ มีทั้งโทรมา จากต่างจังหวัดมาศึกษาดูงาน จากฝั่งลาวมาดูงานก็มีนะครับผม จากเมืองนอกก็มีนะครับที่ติดตามใน YouTube นะครับเขาดู YouTube แล้วก็เขาให้ญาติมาดูนะครับเขาทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับ มาดูงานถ่ายรูปถ่ายอะไรไป เตรียมบ่อเตรียมอะไรก็เตรียมสั่งพันธุ์หนูเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจะเลี้ยงขายนะครับผม ก็ยินดีครับ ที่ผมฟาร์มเล็กๆของผมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าช่วยเหลือให้คนมีรายได้เสริมนะครับเนาะ แต่ถ้าทำจริงๆผมว่ามันเป็นรายได้หลักได้เลยนะครับ ของผมนี่ก็ทำแค่ทำเล่นๆนะครับ ที่แรกนะ ผมทำว่าคิดว่าทำแค่แก้เหงา แก้เซ็งไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยครับ ขอตังค์แม่มาลงทุนนะครับ ก็ลงทุนหลักที่แรกก็20,000ก็เบิกมาเรื่อยๆนะครับ 40,000 50,000 60,000 <laughs> เดี๋ยวนี้ผมคืนทุนหมดแล้วครับผมได้กำไรเรียบร้อยหมดแล้วครับภายในปีครึ่งนะครับ ผมทำตลาดเองเลี้ยงเองนะครับ จนตอนนี้ก็คนรู้จักทั่วประเทศแล้วนะครับผมทั้งต่างประเทศด้วยทั้งฝั่งลาวทั้งอะไรด้วยก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมนะครับ ก็ใครสนใจพ่อแม่พันธุ์หรือว่าอยากมาศึกษาดูงานที่ฟาร์มก็ยินดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ มาดูได้ฟรีๆนะครับ บอกกันฟรีๆนะครับผมไม่มีตังค์ซื้อหนูก็มาคุยกันครับนะครับผมถ้าไม่มีจริงๆผมให้ฟรีได้ครับพ่อแม่พันธุ์เอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับผมส่วนผู้พิการก็ ถ้าอยากเลี้ยงหนูอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาได้ครับผมแนะนำให้ได้ ผมก็แบ่งปันให้เอาไปเลี้ยงได้นะครับผมนะครับผมก็รับจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าหนูผมก็ผลิตไม่ทันนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ